จุด ที่รักษาการลมดัน ในตำราก็คือลมดันสูงแต่พอเรามาใช้กับลดความดันโลหิตเนี่ยมันปรากฏว่ามันลดได้ นะมันลดได้จริงก็จะมีหลักของ การกดอยู่สองฝั่งแล้วเราตัวนี้ทำให้เรารู้ว่าลมระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยเขา อยู่ทางใครทางมันนะไม่มารวมกันเพราะฉะนั้นถ้าเรากดฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะรู้ว่าลม จากศีรษะด้านซ้ายเนี่ยมันไหลลงไปเลยไหลลงแขนเลยนะเพราะฉะนั้นจุดที่เราใช้กดนวดก็คือจุดอะไรจุดใต้รากขวัญจุดใต้รากขวัญคือทางด้านของเส้นอะไรเส้นสุมนา ใช่ไหม จุด หน้ารักแร้ตรงนี้ก็คือจุดงานของเส้นกาลธารีด้านหน้า เวลากดจะออกแขนด้านหลัง ส่วนจุดจับลม ก็คือสุมนากับกาลธารีออกพร้อมกัน คือเส้นกาลธารีกับเส้นสุมนาเนี่ยเขาจะไปคู่กัน สุมนาอยู่บนกาลธารีอยู่ล่าง ดังนั้นเวลากดเราจะกดที่บริเวณฝั่งซ้ายก่อนแล้วค่อยมาฝั่งขวา แต่ถ้ากรณีที่เรา ไปพบผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงแบบกระทันหัน แบบว่าฉับพลันเลยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแล้ว อาจจะนอนไม่ได้นะครับ หรือมีอาการชักเคยเห็นไหมผู้ป่วยความดันแล้วชักขึ้นมา อันนี้เราต้องรีบแก้นะเพราะว่ามันมีแก้จุดแก้ลมชักด้วย เดี๋ยวจะบอกจุดให้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะเดี๋ยวลุกขึ้นนั่ง เพราะว่าถึงเราจะนวดแขนเราก็ต้องนวดด้านหลังด้วย ตัวนี้เป็นการดึงลมลงนะ ตัวนี้คือทางด้านของสุมนานะ สุมนาด้านหลัง แล้วก็ข้างล่าง ตรงนี้สามจุดนี้จะเป็นเส้นอิทากับเส้นอิทา ถึงซ้ายถึงขวาเลย ประมาณ 2-3 จุดตรงนี้ ที่ต้องนวดข้างหลังเพราะว่าเวลาเรานวดด้านหน้าแล้วเนี่ย อาจจะมีอาการตื้นๆที่ท้ายทอย นะครับดังนั้นวิธีแก้ก็คือหลังจากที่เรานวดด้านหน้าแล้วเราก็มานวดด้านหลังด้วย อาการที่เป็นความดันโลหิตสูงก็จะลดลงทันที วิธีนวดนะวิธีนวดถ้าสมมติว่าผู้ป่วยมีสติรู้เรื่องเราให้เขานอนก่อนเพราะว่าตอนนั้นเขาจะมีอาการมึนงงอยู่นะเราก็จะให้เขานอนลงนะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้นะผมจะทำให้ดู จุดแรกที่เราจะกดเนี่ยก็คือจุดใต้รากขวัญวิธีนวดให้เอามือวางที่ชายโครงแบบนี้ เราจะไม่มีการเอาแขนเหยียดข้างนะไม่มีการเอาแขนเหยียดเพราะว่าการเอามือลงมาเฉียงเฉียงเนี่ยเป็นท่านวด ที่มีมาแต่โบราณแล้วเราดูนะเราก็จะมือล่างวางแบบนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็นิ้วเนี่ยกดเหนียวลงไป แล้วก็ยืดมาทางหัวไหล่ กดแล้วก็ยืดมาทางหัวไหล่นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นสุมนานะ แล้วก็ จุดหน้ารักแร้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดงานของเส้นกาลธานีด้านหน้า ออกแขนด้านหลังออกไหม ออกแขนด้านหลัง ออกแล้วนะ ถ้าไม่ออกเราก็เน้นลงไปอีกออกแน่นอน นะออกแล้วนะครั้งที่สองรีบครับ จะออก5 นิ้วด้านหลังนะ คือการรัฐธานีเรามีทั้งด้านหน้ากับด้านหลังนะ เสร็จแล้วจุดสำคัญคือจุดนี้ จุดนี้คือสัพพลม จุดนี้จะออกทั้งสุมนากับกาลธารี วิธีกดนะเอามือ ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยแทงเข้าไปที่รักแร้ดู ตรงนี้จะมีเอ็นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ให้เราเอามือแตะลงไปแตะลงไปเฉยๆนะแล้วก็ยืดลงมา ลงบอกนะ ลมจะออกมามหาศาลเลยนะออกมาสองเส้นพร้อมกันแล้วสังเกตดูความรู้สึกนะว่าลมมันจะออกมาแค่ซีกเดียว ครึ่งหน้าครึ่งหัวเลยออกมาครึ่งหัว เวลากดเนี่ยให้นับครั้งละประมาณ1 นาทีหรือ60นับ60นะ ครั้งที่1นะครั้งที่2ลงไหมครับ ความรู้สึกครั้งนี้เป็นไง ไหลออกครึ่งหัวไหม เราจะไหลออกครึ่งหัวนะไม่ฝั่งนู้นจะไม่เข้ามายุ่งเลยพอเรากดสักพักหนึ่งฝั่งนี้เบาฝั่งนู้นจะหนัก เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วลมแต่ละฝั่งเขาทำหน้าที่ฝั่งใครฝั่งมันเขาจะไม่มาปะปนกัน ครั้งที่2เนาะครั้งที่3เราจะกดโดยประมาณ5 ครั้ง เราอยู่ที่ ถ้าสมมติว่าเราพบเนี่ยถ้าเรามีเครื่องวัดความดันเนาะเราก็วัดดูว่าขึ้นเท่าไหร่ ขึ้น200แล้วก็เอาลงนะครับเพราะว่านี่เรา ทดสอบไปแล้วว่าได้ผลนะ ตอนนี้รู้สึก หัวฝั่งนี้เบาไหมเดี๋ยวฟัง อีกเดียวเนาะ แต่ความรู้สึก ต่างกันไหม ต่างกันเลยนะสองข้างเนาะฝั่งนี้รู้สึกว่าเบาฝั่งนู้นรู้สึกหนัก ครั้งที่5นะเราดู เบาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะไปฝั่งนู้น รู้สึกเบาไหม เบานะเพราะว่าตัวนี้ช่วยเลยนะเพราะว่า เมื่อก่อนผมเจอคนเป็นลมเพราะความดันในตลาด ผมต้องช่วยตลอด ดูนะ ใต้มากกว่านะตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยแล้วก็ยืดไปทางเมื่อไหร่กดเข้าไปได้ยืดไปทางเมื่อไหร่ แล้วก็เน้นที่จุดนี้กดลงไปตรงๆเลย ออกแขนยังครับ ออกแขนด้านหลังนะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดงานของเส้นการลาตารีออกข้างนิ้วด้านหลัง กดประมาณ3 ครั้งก็พอแล้วมาเน้นที่จุดสับปะรม เพราะว่าพอตรงนี้มันเปิดแล้วมันจะเปิดทั้งหมด ไป กดยืดลงมาเลย ก็นิ่งไว้ ไหลลงไปครับไหลลงมาแล้วนะ แค่นี้เองนะ ครั้งที่สอง ลงมาเลยนะ ลมจะไหลลงมาที่5 นิ้วเลย แต่ว่ามันจะมากกว่าเพราะว่ามันมาออกมาด้วย ลงแล้วลงหมดแล้วเนาะตอนนี้เท่ากันยังสองหัวเท่ากันยัง ใช่ไหมตอนนี้หัวไม่หนักข้างหนึ่งแล้วเท่ากันแล้ว ก็ตั้งแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราให้เขานั่งขึ้น เพราะว่าอันนี้ถือว่าอาการด้านหน้าไม่มีแล้วไม่มีอาการเวียนอะไรแล้วเราก็จะเหมือนที่เหลือจะที่ท้ายทอยเราก็ให้นั่งกัน นั่งเลยถ้านั่งแล้วเนี่ย ให้เราตรงนี้เราไม่ต้องกดนะห้ามกดให้คืนเงาเหนือตรงนี้ตรงนี้เป็นจุด แยกออกของเส้นสุมนาด้านหลัง ลงแขนนะครับตรงนี้ เราให้คืนแบบนี้นะธรรมดาพอ ห้ามกด ถ้ากดมันเป็นว่าลมมันไม่ไปแล้วก็กึ่งเส้นอิทาพิงคลาตรงนี้เห็นไหม กดตรงนี้แค่นี้นะ อาการที่เขามึนงงที่บริเวณท้ายทอยก็จะลดลงทันที ไม่คืนไปเลย ทีนี้ถ้ากรณีนะถ้ากรณีที่ว่ามีผลข้างเคียงจากอาการ ที่ความดันโลหิตขึ้นแล้วไม่มีคนช่วย จะมีอาการชักบางคนชักกระตุกเลยนะ เราก็จะกด จุดแก้ลมชักเข้าไปนะ แก้ลมชักเดี๋ยวผมจะกดฟังให้ดูนะ จุดนี้เวลากดเนี่ยให้สังเกตว่าอยู่ระหว่างจุดใต้ หูเนี่ยเพราะว่ามันจะมี3จุดนะ จุดนี้แก้ลมขับปหาตะละกัน แก้หูอื้อนะตรงนี้เนาะตรงนี้แก้สิวหาตะลมเพราะนั้นจุดแก้ลมชักจะอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนะ บางตำแหน่งไม่ได้ จะอยู่ตรงกลางพอดี นะครับแต่ว่าไม่โดนกระดูกนะ เขาจะอยู่ระหว่างมุมปากกรรไกรกับหลังติ่งหู เพราะว่าถ้าหลังติ่งหูนี่แก้ลมเข้าปหาตะละกัน ตรงนี้เข้าหูนะถ้าตัวนี้แก้สิวหาตะลม แต่ตรงนี้เราแก้ลมชักกดเข้าไปขึ้นสมอง ขึ้นไหมครับ ขึ้นนะอันนี้คือแก้ลมชักเวลา สังเกตไหมเวลาที่เป็นลมเข้าหูเป็นอะไรเขาจะคัดเส้นตรงนี้ออก อย่างนี้ครับกรณีที่เราเจอผู้ป่วยที่มีภาวะความดันสูงมากแล้วมีอาการชักแก้ด้วยวิธีนี้นะ ยกเว้นบ้านหมุนนะ บ้านหมุนนี่ต้องเยอะเลย เนี่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้นะเราก็จะกดตรงนี้เข้าไป เข้าลง เราเลยไปซอยนะ จะขึ้นศีรษะนะ ทีนี้ ความดันคือชุดนี้ ทีนี้พอเป็นบ้านหมุนเนี่ยก็จะเพิ่มตรงนี้นะบ้านหมุน ถ้าเป็นบ้านหมุนเนี่ยให้เพิ่มตรงจุดหน้า รากขวัญตรงนี้ ตรงบริเวณปลายรากขวัญตรงหัวไหล่ตรงนี้นะจุดนี้แค่พายุหมุนกดขึ้นไปหรือขึ้นนะ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นแล้วนะ ตรงนี้เป็นสุมาณาเนาะแต่ว่าแล้วมันขึ้นไปที่กลางสมองเลย แก้ได้ตรงนี้ผ่านมาพายุหมุนตรงนี้แล้วก็ให้มาแก้ที่บริเวณ ตรงนี้นะ ซ้ายและขวา คือจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ได้อันแรกก็เลยคืออะไรจะทับทุต่างถูกไหมจุดนี้ก็เรียกว่าจุดงวงหมุนเนี่ย ก็คือจากนี้จะวิ่งเข้าหน้าหูเลย มันจะวิ่งเหมือนงวงหมูก็จะตรงนี้เข้านะ แล้วก็ตาตะลังสีอันนี้จะผ่านกลางหูมาที่กระบักเข้ากระบอกตาด้านหน้า พอแล้ว แล้วก็ตามด้วยการละทาลี แล้วก็การละทาลี การละทาลีจะมีสองเส้นขึ้นลงนะ แล้วก็ต่อด้วยเส้นอีพา แล้วจึงมาเอาเส้นสุมนา คือถ้าเราจะแก้บ้านหมุนนะเราต้องแก้ด้วยวิธีนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องแก้ที่หูมากกว่าเพราะว่า ผู้ที่มีภาวะบ้านหมุนส่วนใหญ่จากความดันในช่องหูนี่มันผิดปกติเพราะนั้นเราต้องเอาเปรียงหูตรงนี้เปรียงหู จุดเปรียงหูนะดูเนื้อหูเลยแล้วกดเข้าไปในหูแล้วก็จุดแง้มหู จุดหน้าหู แล้วก็ติ่งหูก็นั่นแหละเข้าไป นี่กันเนาะ เพิ่มเข้าไปอีกถึง5 จุดนี้ อาการลมที่มันอยู่ในหูที่มันกระเพื่อมเวลามันกระเพื่อมเหมือนคลื่นน้ำเขาก็เลยเรียกว่า น้ำในหูไม่เท่ากันนะจริงๆมันก็คืออาการของลมความดันของลมในช่องท้อง มันไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกดเนี่ยเราก็ไล่ไปตั้งแต่งหู เปียงหูแง้มหูหน้าหูแล้วก็ติ่งหู สี่จุดเนี่ยเข้าไป อันเนี้ยเข้าไปก็เข้าหมดละเข้าหูไป เข้าเนาะ ตรงนี้เข้าเนาะมีเปรียงหูแล้วก็แง้มหู ก็หน้าหู แล้วก็หลังติ่งหู แต่ว่าเราเน้นที่สุดคือเน้นจุดงานของเส้นสหัสจันทภูตังสหัสรังสีกาลธารีแล้วก็อิทาสุมานา แล้วก็ไปฝั่งนู้นแล้วก็ไล่ตั้งแต่เส้นลูกชาม ลูกชามทวารีไล่มา กาลธารีปิงคลากับสุมานา ถ้าเราไล่ตรงนี้ได้อาการที่เขาเป็นเนี่ยถ้าเขาตึงคอแต่ว่าบ้านหมุนเนี่ย นอนนวดไม่ได้นะ ต้องหาหมอนหนุนให้เขานั่งตะแคงตัวถ้าลงเมื่อไหร่ก็เหวี่ยงทันทีเพราะฉะนั้น การนอนจะนวดแก้บ้านหมุนไม่ได้ ต้องให้เขานั่งพิงอะไรก็ได้หรือไม่งั้นก็ต้องมีคนหนึ่งมาคอยพยุง ถ้าไม่งั้นเวลาเขาพลิกตัวไปด้านที่เขาเป็นเมื่อไหร่แล้วเหวี่ยงเลยทันที ส่วนใหญ่เกิดจากคนที่พักผ่อนน้อย คนที่ทำงานข้ามเพ่งเกินไปพักผ่อนน้อยเป็นบ้านหมุนทุกคน เพราะฉะนั้นเราวิธีแก้ก็คือแก้วิธีนี้แล้วก็แนะนำเขาพักผ่อน แต่สูงมากเกินไปครับก็เป็นบ้านหมุนได้นี่คือสองอาการเนี่ย ถ้าทำได้จะช่วยผู้ป่วยได้เยอะมาก โดยเฉพาะความดัน เพื่ออะไรเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยา หรือว่าลดการใช้ยาเราสามารถแนะนำให้ญาติผู้ป่วยก็ดูแลกันเองที่บ้านได้ เราเรียนเพราะว่ามันมีไม่กี่จุดหรอก ถ้าเรารู้สึกว่าผู้ป่วยเป็นก็ให้เขาช่วยดูแลกันที่บ้านจะได้ลดการใช้ยา เพราะปัจจุบันนี้จ่ายยาที3 เดือนเป็นกระสอบเลยนะ ใช่ไหมล่ะ กินเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายมันทำให้ร่างกายหนักเข้าไปอีก ของอาการแล้ว